ไม่ใช่วิญญาณนะครับตัวจริงนะครับ เดี๋ยวจะหลงผิดคิดว่าวิญญาณ พี่มันเป็นคนจน รถยนต์ก็ไม่มีจะขี่มีแต่เกวียนเทียมควายคันดีเอาไปให้ขี่ก็อายเหลือทน รักน้องมาตั้งนมนานไถนาทำงานกลางแดดและฝน รักน้องถนอมน้องนักเป็นเพราะความรักพี่จึงยอมสู้ทน เห็นใจบ้างเถิดยอดรักอย่างอ่อนไปนักเลยแม่สาวหน้ามนถึงพี่จะเป็นชาวนาน้องไม่ต้องกลัวว่าพี่จะอับจนขอให้พี่ขายข้าวเสียก่อนขอให้พี่ขายข้าวเสียก่อนพี่จะพาขวัญอ่อนไปนั่งรถยนต์ พี่มันเป็นชาวนา น้องจ๋าอย่าได้คิดมองมน รักของพี่ซื่อสัตย์เหลือล้นถึงจะจนไม่มีกินอย่าได้นึกหวั่นเกรง คืนไหนเดือนหงายเต็มดวงจะพาน้องควงร้องกล่อมเป็นเพลงหากแม้นไม่มีรถยนต์จะพาหน้ามนนั่งหลังทุยแทนเก่ง ถึงคราวหน้าเก็บเกี่ยวรวงจะขอควงเกี่ยวเกี่ยวแทนน้องเอง รักพี่ไม่มีเสื่อมคลายน้องจงเชื่อใจพี่เถิดอย่าเกรงรักของพี่ไม่มีหลอนหลอกรักของพี่ ไม่เหมือนคนบางกอกที่นั่งรถเก๋ง คืนไหนเดือนหงายเต็มดวงพี่จะพาน้องควงร้องกล่อมเป็นเพลงหากแม้นไม่มีรถยนต์จะพาหน้ามนนั่งหลังทุยแทนเก่งถึงคราวหน้าเก็บเกี่ยวรวงจะขอควงเกี่ยวเกี่ยวแทนน้องเองรักพี่ไม่มีเสื่อมคลายน้องจงเชื่อใจผิดเถิดอย่าเกรงรักของพี่ไม่มีหลอนหลอก
อ้าวรักของพี่ไม่มีหลอนหลอก
ไม่เหมือนคนบางกอกที่นั่งรถเก๋ง โหขันหมากหน่อยโหขันหมากหน่อย
ใช่ใช่แน่นะฮะ
ยืนยันนอนยันไปแล้วว่าไม่ใช่วิญญาณนี่ยังเป็นตัวจริง
พิสูจน์ดู ถามจริงๆเถอะ เนื้อเหรอเนี่ย
ไอพี่พลเขาถามว่าเนื้อหรือเปล่าจะว่าไงเนี่ย
อ่า
ก็ยังเป็นเนื้ออยู่ฮะ
ทำไมซีดนะคะ
แต่ ตอนนี้กำลังป่วย นี่พอดี ลุงพลทีนวลเขาโทรไป
ครับ
บอกว่าพี่เจนพบบอกว่าพอไหวก็มาซะหน่อย
ใช่
นอนหอบมาเดือนกว่าแล้ว
ไม่ค่อยสบาย
มันเป็นหอบเป็นหืดฮะ
ครับ อายุเพิ่งครบบวชไม่ใช่เหรอฮะ
ก็ อายุครบบวชนั้นลูกชายคนที่สี่
อ๋อ
คนที่สี่
อ๋อ
ครับ
นึกว่าเพิ่งจะบวชกะจะบวชพรรษานี้พอดีเลยมาแล้ว
ก็
อ๋อ
ปกตินี่ก็ สัก2 เดือนมาได้มั้ง
ทำอะไรฮะ
หยุดร้องเพลงมาเนี่ย
อ๋อครับ
ยังร้องอยู่คาเฟ่นะ
วัดดอนคาเฟ่เหรอ
แม้ว่าสังขารจะทรุดโทรมประดุจดังส้วมซึมที่ขาดการซ่อมแซม นะแต่ถ้าว่าซุ้มเสียงมันยังสดใส
เนี่ย
ยังพอไปวัดได้ตอนเพลน นอกจากสังขารเท่านั้นที่จะสู่พระสุเมรุในเร็วๆนี้
<laughs> เอาได้เอาได้เอาได้ คือพี่ไปตอนเพลน่ะดีแล้วนะพี่พี่ไปตอนสลัวสลัวนี่วัดวาจะแตกซะก่อน <laughs> จะลำบากต่อดีกว่านะครับพี่เขาเหนื่อยมากเลยนะครับเหนื่อยมากๆเลย
เพิ่งจะเป็นเมื่อเดือนกว่ามันเอง
ครับ
อาจจะให้คุณเจนพบช่วยโห
เดี๋ยว ช้าๆเพลงต่อไปพี่ร้องช้าๆก็ได้นะฮะเพราะพวกเราข้างหลังลุ้นมากเลยนะฮะ
ก็ จะ
ช้าๆก็ได้นะพี่
ร้องให้ท่านฟังอย่างมีชีวิต
อ๋อ
และหวังว่าหลังจากการร้องแล้วก็คงจะไม่ถึงกับสิ้นชีวิต
เอาแบบช้าๆก็ได้พี่นะ อยู่ไม่ต้องโอ้
ช่วยโหน ช่วยโหน
สามเหรอ
สามลาเลย วันนี้ปล่อยงักด้วยกัน ขันหมากมาแล้วขันหมากมาแล้ว ขันหมากมาแล้วก็ขันหมากมาแล้วมาแล้วน้องแก้วรับด้วยวันนี้คนสวยแต่งชุดอะไร
อ๋อ
ที่แรกว่าจะพาน้องหนีคิดอีกทีกลัวน้องพี่อับอายพี่ก็ชายชาติทหารขอรับประกันว่าอยากรักสักชายเรื่องพานีพี่ไม่เอาละน้องเรื่องพานี พี่มาตรองคิดดูมันอดสูแก่ใจ พี่ก็ชายชาตรีกลัวหรือจะขยี้ประเพณีของไทยรักน้องต้องมาขอแต่งสินสอดจะแพงก็ยอมถวายพี่พกเงินละหลายหมื่นมาให้ทางชื่นไทยตู้เซฟไว้บอกกับพี่ให้นวลน้องประตูเงินประตูทองน้องอยู่ทางไหน จะได้จ่ายเพื่อเปิดทางเข้าไปหานวลนางเมื่อผิวสีไข่จะได้จูบน้องให้ชื่นหัวใจจะได้จูบน้องให้ชื่นหัวใจให้สมกับที่ได้ ยกขันหมากมา ขอยอมรับว่า บ่ไหวบ่ไหวอีหลี มันฉะลาซะแล้วมันไม่ฉะกันเหมือนก่อน ขอให้แขกผู้สงขอให้ท่าน ผู้มีเกียรติทุกท่านที่มาร่วมงานวันนี้นะฮะ จงสุขีสุโขวโนสุขังมีพลังดุจคชสารทุกกิจการยงวัฒนา ให้ท่านจงสุขสวัสดิ์รัตมงคลจากกระผมยงยุทธเที่ยวชาติสวัสดี โอ้มันเหนื่อยอย่างนี้เนี่ย ไม่เคยเป็นนะ